สวัสดีเจ้า เมนูไทบ้านวันนี้อันจะพากินของบักเก้านะเจ้า <laughs> ฝักกล้วยไม้ยัดข้าวเหนียวเนาะ อ่า บางพื้นที่เปิ้นก็ฮ้องบวบลม บางพื้นที่ก็ฮ้องจุกโรหินี บางพื้นที่ก็ฮ้องโกดพุงปลา พุงปลาช่อน แต่บ้านอันฮ้องบักกล้วยไม้กับบักข้าวก่ำนะเจ้า แล้วก็บักข้าวเย็นนะเจ้า มีหลากหลายชื่อนะ มันก็คือไอ้กล้วยไม้ชนิดเดียวกันเนาะ อ่า บ่ใจ้อยู่ในตระกูลกล้วยไม้นะเจ้า เป็นตระกูลเดฟนะเจ้า อ่า วิธีกินนะเจ้า ก็ง่ายๆเลยเนาะ เอามีดมาปาดขั้วนะเจ้า จะมียางจักน้อยนะเจ้า ยางบ่มีพิษนะเจ้า อ่า จุกโรหินีนี่จะเข้าตำรับยาสมุนไพรไทยนะเจ้า แต่เปิ้นก็คงเอาไปสกัดให้ก่อนเนาะ ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่เปิ้นจะเอายัดข้าวเหนียว แล้วก็เอาไปปิ้งให้ละอ่อน เป็นไข้แก้ป้างนะ แก้โรคซางนะ แก้โรคตานขโมยนะ เออ แล้วก็แก้ม้ามบวมปอดบวมนะเจ้า แต่สมัยนี้ก็มียาแผนปัจจุบันนะเจ้า ซื้อไอ้ตามคลินิกตามร้านขายยาจะดีกว่านะเจ้า อันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะ ส่วนวันนี้เราจะยัดข้าวเหนียวปิ้งกินเป็นของกินเล่นเฮานี่แหละ เออ บ่เข้าตำรับยาละค่ะ <laughs> อ่ะ มาเคลียร์พื้นที่ในฝักนะเจ้า อ่ะ มาบ้างก็มีราก บ้างก็บ่มีรากนะเจ้า อ่ะ บางฝักก็จะมีมดคันเข้าไปอยู่ในนั้นนะเจ้า <laughs> แต่อันนี้อันแช่ตู้เย็นไว้ประมาณสองอาทิตย์ได้นะเจ้า น่าจะบ่มีมดบ่มีแมง น่าจะตายเรียบร้อยนะเจ้า อ่า ถ้าเปิ้นอยู่เมินๆมันจะมีเศษดินน่ะ มันเหมือนรังปลวกค่ะ เข้าไปสร้างรังอยู่ข้างในเนาะ แต่ถ้าฟักยังบ่แก่เท่าใดมันก็จะมีแค่รากขาวๆเฉยๆนะคะ ค่ะ ปาดเสร็จเรียบร้อยก็มาล้างน้ำทำความสะอาดนะเจ้า แคะมดแคะแมงแคะดินแคะทรายออกให้ก่อนนะเจ้า เดี๋ยวจะกินบ่ลำนะเจ้า อ่า แคะเสร็จเรียบร้อยก็เดี๋ยวเราก็จะไปมูนข้าวเหนียวกันนะเจ้า วันนี้อันจะใส่เป็นข้าวเหนียวมูนเนาะ พอใส่ข้าวเหนียวมูนมันจะมีความฉ่ำน้ำ เวลาเราไปปิ้งไปย่างมันจะความเป็นสีม่วงจะเยอะนะเจ้า วัตถุดิบหลักก็จะมีอย่างนักนะเจ้า มีข้าวเหนียวนะ น้ำตาลทรายกะทินะเจ้า แล้วก็ฟักจุกโรหินีนะเจ้า เราก็มูนกันแบบไทยบ้านเนี่ยนะเจ้า อ่า มาคนๆเคี่ยวน้ำตาลละลาย แล้วก็ข้าวเหนียวลงไปมูนนะเจ้า ถ้าข้าวเหนียวมูนอร่อยนี่ต้องฝีมือแม่นะ ของอันนี้พอกินได้นะเจ้า อ่า มูนเสร็จเรียบร้อยก็ตักใส่ถ้วยใส่ชามนะ ก็เดี๋ยวไปยัดข้าวเหนียวตวยกันนะเจ้า ของกินเล่นบักเก่านะเจ้า ถ้าเป็นแต่ก่อนนี่ก็จะยัดข้าวเหนียวเปล่าๆนะเจ้า แล้วก็เอาไปปิ้งไปย่างนะ เหมือนที่อันบอกนะเจ้า อันเป็นกุศโลบายแต่ก่อนคนเฒ่าเปิ้นทำให้ข้าวเหนียวเป็นสีม่วงนะ มีกลิ่นหอมละอ่อนจะกินข้าวนักเลยนะ แล้วก็แก้โรคปอดบวมม้ามบวมได้ด้วยนะคะ อ่า ส่วนเฮาบัดเดี๋ยวนี้ก็ยุคสมัยเปลี่ยนไปมูนข้าวเหนียวใส่มันซะเลยนะเจ้า รสชาติก็จะอร่อยขึ้นนะเจ้า อันลองใส่ไข่แล้วมันบ่ลำนะเจ้า อ่า หลายคนก็อาจชอบนะ แต่อันไม่ชอบ อ่า เขาเหมาะกับเป็นของหวานมากกว่าของคาวนะเจ้า ยัดข้าวเหนียวเสร็จเรียบร้อยก็มาปิ้งมาย่างเนาะ อ่า ฝักกล้วยไม้นี้ก็จะมีความมีน้ำมันน้อยๆ น้ำมันหอมระเหยนะเจ้า อาจจะมีกลิ่นหอมนะเจ้า จุกโรฮินีหรือว่าบวบลมนี่นะ อ่า กลิ่นหอมเหมือนดอกกล้วยไม้ป่านะคะ จะมีความเป็นมันๆ เหมือนฉ่ำน้ำนะคะ เวลาเราจับมันจะเหนียวๆ เนาะ แต่บ่ติดมือนะเจ้า มันจะแห้งๆ นะคะ หอมฟุ้หอมฟุ้งเลยนะคะ <laughs> หอมทะลุจอก่อนนะเจ้า ถ้าคนละอ่อนสมัยแต่ก่อนก็จะพอนึกภาพออกเนาะ ว่าแบบเวลาปิ้งกล้วยไม้นี่สุกใหม่ๆ มันจะหอมนะคะ อันนี้ก็สุกเรียบร้อยนะเจ้า ว่าข้าวเหนียวเฮามูนเรียบร้อยแล้วนะเจ้า อันนี้เฮามาปิ้งใส่ฝักกล้วยไม้นะเจ้า มาแกะดูกั๋นนะว่าสีม่วงบ่ม่วงนะเจ้า อู้ย สีงามนะ เป๋นสีจากธรรมชาติล้วนๆ นะเจ้า บ่ได้ผสมไอ้สีผสมอาหารแต่อย่างใดนะคะ มีความหอมของฝักกล้วยไม้นะเจ้า แล้วก็ความอร่อยของข้าวเหนียวมูนเข้ากั๋น เข้ากั๋นนะเจ้าเนี่ยค่ะ จุกโรฮินียัดข้าวเหนียวเจ้า